อะไรแบบนี้ค่ะ
มัน
แต่ตอนนี้ มันยัง
ทำอะไรนั่งเล่นค่ะ
ไม่ขึ้นให้
น้องน่ารักค่ะ
เลือกค่ะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาให้ ให้เลือก ค่ะ
เต้นเพลงหมูเด้งให้หน่อย
หนูขอของขวัญก่อน
หนูขอของขวัญก่อน
อ๋อพวงมาลัยได้ 15
ทานข้าวยังครับโอเค
อาจารย์
ยังเลยค่ะ ปีอะไรปี3ค่ะ
เอาวางเลยได้ไหม
โอเคค่ะ
ใจเย็น
วางสายอาจารย์ได้เลย
ผู้สาว ขอบคุณค่ะมีแต่คุณน้องงามวาสัน
ค่ะ
สวัสดีนะคะ259คนขอเป็นแฟนหรอ เรียนที่ไหนราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
แล้วก็กด
ใครเม้นต์มาหนูตอบหมดเลยนะถ้าหนูแบบว่าอ่านทันอ่ะ
แล้วก็เลือกระบบ
แต่เม้นดีๆกันด้วยน
จอง
ใช่
ะ
คนอะไรน่ารักจังขอบคุณนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะทานข้าวเยอะๆนะครับจะได้สุอือหือพี่หนูอ้วนขนาดนี้แล้ว
รหัสผ่าน
ขอบคุณค่ะ
เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองค่ะแล้วกดเข้าสู่ระบบ
น่ารัก ขาวจัง
หลังจากนั้นเราก็มาเลือกจองรายวิชาค่ะ
สวย
แล้วเราก็
คนหลังน่ารัก
เข้า
ขอบคุณค่ะ
สู่ขั้นตอนการจองรายวิชาค่ะ
น่ารักที่สุด น่ารักไก่ล้านตัว
ไก่ลัน
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่รอพอสุรินทร์หรือใช่ค่ะ
มา
เอง
แล้วเราก็เลือก
เต้นเพลง
พี่คนที่เขามาที่แกมานอนกับเขาอ่ะแกไปดูไลฟ์สดอีก
อืม
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อยากได้หุ่นแบบนี้หรอ
เองเห็นชื่อไหม
ไม่
ชื่ออะไร
คนดูเยอะอ่ะอยากได้หุ่นแบบนี้โฮปบาย ซีบายใช่ไหมกระต่าย
โฮบบายมันเตือนบานโฮบ
แปลว่า
ยังไม่ได้กินจ้า
ไม่อยู่เชียงใหม่บ่หนูอยู่สุรินทร์ค่ะสุรินทร์จังหวัดรัตนะค่ะแต่ว่ามาเรียนในตัวเมืองสุรินทร์
มาเรียนราชภัฏค่ะ
ใช่ หนีห่าว <laughs> ชอบผู้หญิงหุ่นแบบนี้ขอบคุณนะคะ
เสียเสียเหรอซื้อ
<laughs> เรียนมหาลัยที่สุรินทร์เรียนอยู่ปีไหน
ปี 3 ค่ะ
ปี3 ค่ะ
อ๋อรัตนา
อำเภอรัตนะใช่ค่ะ
มาเล่นเจอ ครีมก็นอนอยู่ข้างๆนี่แหละ
เออ
ผมอยู่อำเภอเมือง
มีแฟนยังคะพี่ก็ชอบเหมือนเออหนูอ่านไม่ทัน
ดันมากเลย
อย่าหันกล้องมานะเหมือนจะขึ้นอืดไงก็ไม่รู้
ใช่ สาวสุรินทร์ขาวจังขอบคุณนะคะ มี
นี่ค่ะ
ย้ายไปรอพอใหม่หรือยังยังค่ะ ส่วนโอ้สวยเนาะ ขอบคุณค่ะ
หนูมารอของขวัญ
ใช่
น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ของขวัญหนูเงียบมากเลยตอนนี้
ใช่
เมื่อกี้ลืม
เมื่อกี้เยอะมาก
คนคาแมร์
คนคาแม หนูพูดคอมเมนต์ไม่ได้ ไปขอเรียกเท่าไหร่อืม 500,000อุ้ยใครไม่ให้พูดตัวเลขหรือเปล่า สาวเขมร ซอกกาวจัง
สระกาวจัง
ไป เชิญ
อ๋อ
<laughs>
ไปจ้า
สระกาวแปลว่าบ้านนอก
อืม
สวยที่สุด
นี่ ชื่อเกด
ไม่น่าจะไม่
ไม่เห็น มันคนเยอะ
แชร์ไปไหนดีวะ
พร้อมค่าเทอม คนหลังยิ้มหวานหน่อย กำมมเซาะนาบาส
หนู กระนมกระนม
กำมม
กระมม
เฮ้ย
แปลว่าอะไร
กระมมขแมกระเมนเอ้ย
เฮ้ย
ห้ามบอกป้านะ ลุงแอบเล่นกระต่ายถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย
หนูถ่ายไปแล้ว ถ้าลุงไม่ส่งของขวัญให้หนูลุงโดนแน่
ลุงโดนแน่
หนูแคปไว้แล้วลุงหนูส่งเลย
มองเห็นทีแรกโดนใจขอบคุณนะคะ ฝนตกบ้างไหม ไม่เลย แบบว่าแต่ว่าอากาศหนาวนะ เริ่มหนาวแล้ว อยู่อำเภอรัตนะ อยู่บ้านไหน อยู่ตำบลแก ไม่บอกบ้านได้ไหม เรียนที่ไหน เรียนที่สุรินทร์ค่ะ
อย่าพูดติดตามเก๋เลยอย่างนั้น
สวัสดี200คน233น่ารักจังครับ พี่คุยกับเพื่อนหนูก่อน หนูไปเข้าห้องน้ำก่อน
เอ้ยมึงไป TikTok เดิมเขาผู้ติดตามตั้ง5,000เขาเข้าไม่ได้
โปรโมทได้ไหมวะ
หายไปเลย
ใช่ อันเก่าเขาก็เยอะ แต่ว่าเขาเข้าไม่ได้เขาก็เลยสมัคร อันนี้สมัครใหม่นะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของเขาก็อันใหม่ที่ว่าผู้ติดตาม 58เนี่ย
หมูเด้งไปเข้าห้องน้ำ หมูไม้ไปเข้าห้องน้ำค่ะ พอสลัน สลันอารา